สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดนะครับในช่วงของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศนะครับ ก็จะ มีการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรหรือคาดการณ์ทุกช่วง 11 โมงของทุกวันนะครับเพื่อที่จะพี่น้องที่รับชมรับฟังจะได้อัปเดตข้อมูลนะครับขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่โทรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับการเกษตรรวมทั้งการพยากรณ์ฝนฟ้าอากาศนะครับก็ ถ้าใครสนใจประเด็นไหนก็โทรเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ มาดูในส่วนของสถานการณ์โอกาสที่จะเกิดฝนหรือว่าพายุฤดูร้อนหรือว่าลมแรงในช่วงของวันพุธที่ 5 กับวันพฤหัสที่ 6 เมษายนนิดนึงนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ย โอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนหรือว่าลมแรงเนี่ย สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ถ้าดูจากลักษณะหย่อมความกดอากาศ ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนนี้คือเป็นความกดอากาศต่ำนะคืออากาศร้อน ในขณะเดียวกันลมที่พัดเข้ามาช่วงนี้มี2ส่วนก็คือลมใต้ หรือลมและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามานะครับในขณะเดียวกันก็มีลมตะวันตกนะครับที่พัดมานะครับ ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับในช่วง ทุกวันของช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในช่วงวันที่ 5-6 เมษายนเนี่ยมีโอกาสพื้นที่ตรงไหนมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนหรือว่าลมแรงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับช่วงเช้านี่ยังไม่มีนะครับก็อาจจะมีเหลี่ยมมาแถวอุบลนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้เข้า ช่วงเช้ายังไม่มีฝนนะครับยังไม่ปรากฏว่าเกิดในส่วนของลักษณะฝนนะครับ พอช่วงเที่ยงเนี่ยช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็จะในช่วงบ่ายของวันพุธก็จะเริ่มมี เกิดขึ้นบ้างในส่วนของเจ้าประจำก็คือภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดแถวนั้นนะครับ พื้นที่อื่นก็ยังไม่มีนะครับยังร้อนอบอ้าวนะครับในช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายโมงเนี่ยร้อนอุณหภูมิสูงมากนะครับ ทีนี้ไปดูช่วงบ่ายบ่ายสามก็เริ่มที่จะมีในส่วนของภาคใต้ แถวนี้นะครับลมตะวันตกที่พัดเอาความชื้นเข้ามาด้วยนะครับทำให้ภาคใต้โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนหนักนะครับในส่วนของนครศรีธรรมราชโซนนี้นะครับหาดใหญ่นะครับ แถวนี้นะครับที่สีแดง เข้มด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับในส่วนของภาคใต้นะครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีที่เป็น ด้านของตะวันตกนะครับตะวันออกนะครับขออภัยจันทบุรีระยองตราดอะไรโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมแรงได้นะครับในช่วงบ่ายนะครับ พอช่วงค่ำก็เริ่มที่จะมียังแช่อยู่แถวสุราษฎร์ธานีเนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ โซนภาคใต้ตอนล่างนู้นนะครับ ช่วงบ่ายนะครับช่วงค่ำนะครับ ช่วงค่ำก็ยังแช่อยู่นะครับยังแช่อยู่แถวนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่แถวนี้นะครับยะลาแถวนู้นนะครับก็มีโอกาสนะครับ ที่จะเกิดลักษณะฝนหนักได้นะครับในส่วนของ โซนด้านบนของภาคก็ยังไม่มีนะครับในช่วงของบ่ายนะครับหลังจากนั้นก็ หายไปนะครับในส่วนของภาคใต้ด้านล่างก็ยังแช่อยู่จนถึงค่ำนะครับ ไปดูในส่วนของพอเป็นวันที่6บ้างนะครับวันพฤหัสที่6นะครับ ไปดูวันพฤหัสที่6ช่วงเช้านี่ยังไม่มีนะครับ พอช่วงสายๆออกมาเที่ยงก็เริ่มที่จะมีที่ภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ นี่นะครับพอประมาณบ่าย 2นี่นะครับมาดูตรงนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับแถว ระยองจันทบุรีสระแก้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับด้านใต้ก็จะมีโซนนี้นะครับ แถวนี้นะครับหาดใหญ่ยะลาอะไรแถวนี้นะครับตรังนะครับ ตะกัวป่าบางงานะครับสุราษฎร์นะครับแล้วก็แถวประจวบนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดนะในช่วงประมาณบ่ายนะครับ ไปดูบ่ายแก่ๆนะครับพอบ่ายแก่ๆก็จะหนักขึ้นแถว นี้นะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ระยองจันทบุรีสระแก้วนะครับฉะเชิงเทราแถวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับชลบุรีนะครับแถวนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับลมแรงนะครับในส่วนของ ภาคใต้นี่ก็ยัง เขียวออกเหลืองนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ พอไปดูช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำนี่ก็ยังแช่อยู่แถวนี้นะครับมีเข้ามาแถวสระแก้วสุรินทร์นะครับอีสานล่างนะครับรอบนี้อีสานล่างค่อนข้างจะได้ฝนเยอะนะครับนครราชสีมาที่เชื่อมต่อกับสระแก้วนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็เป็นลักษณะของฝนที่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ แล้วก็พอช่วงค่ำก็ยังแช่อยู่แถวเดิมนะครับแถวนี้นะครับ แถวนครราชสีมาตอนล่างนะครับสระแก้วแถวนี้ปราจีนแถวภาคตะวันออกฝั่งนี้นะไปเชื่อมโยงกับอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะของ ฟ้าผ่าพายุสายฟ้าบ้างนะครับก็คือดูการจำลองตรงนี้นะครับ ช่วงวันพุธนะครับวันพุธช่วงเช้านี่ยังไม่มีอะไรนะครับ วันพุธเช้าพอช่วงเที่ยงก็เริ่มที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ แถวโซน จันทบุรี ระยองตราดอะไรแถวนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีแถวนี่นะครับนครศรีธรรมราชตรังนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดแถวหาดใหญ่ยะลานะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับพายุฤดูร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนๆนี่ช่วงค่ำก็ยังบ่ายแก่ก็ยังแช่อยู่แถวนครศรีธรรมราชนะครับ โอกาสที่จะเกิดนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะช่วงบ่ายก็ยังกระจายนะครับ บ่ายแก่ๆก็ยังแช่นะครับเน้นภาคใต้นะครับเน้นภาคใต้กับภาคตะวันออกรอบนี้นะครับนครศรีธรรมราช นะครับ พอไปช่วงค่ำก็ยังอันนั้นนะครับหายละ เดี๋ยวไปดูช่วงวันที่ วัน พฤหัสนะครับวันที่6นะครับ6ช่วงเช้ายังมีแต่พอช่วงเที่ยงเริ่มที่จะเข้ามาแล้ว แถวนี้นะครับแถวตะวันออกนะครับ ตะวันออกสระแก้วจันทบุรีชลบุรีระยองตราดรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ ก็พอช่วง บ่ายแก่ๆขึ้นก็กลายเป็นสีแดงนะครับ ก็แถวนี้นะครับ สระแก้วจันทบุรีระยองนะครับกรุงเทพนะครับก็วันพฤหัสนะครับมีโอกาสที่จะเกิดนะครับแล้วก็อีสานก็อยู่ริมตะวันออกอีสานใต้นะครับ แถวสวนผึ้งนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดหัวหินประจวบ บางสะพานนะครับแถวนี้นครศรีธรรมราชสุราษฎร์นะครับหาดใหญ่ โซนนี้นะครับก็ มีโอกาสที่จะเกิดนะครับในช่วงของวัน พฤหัสนะครับ สีแดงเข้มนี่คือเสี่ยงลมแรงแล้วก็พายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของลมนะครับ ฝนก็จะมาพร้อมกับลมในช่วงหน้าร้อนนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเน้นภาคตะวันออกกับภาคใต้แล้วก็อีสานล่างนะครับก็ พอช่วงค่ำก็กระจายตัวขึ้นไปด้านอีสานนิดหนึ่งมีสุรินทร์สระแก้วโคราชบางส่วนที่เชื่อมต่อกับในส่วนของ สระแก้วนะครับแถววังน้ำเขียวแถวนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับเกิดฝนบ่อยนะครับแถวเนี้ยคอนบุรีปราจีนนะครับสระแก้วเนี่ย บุรีรัมย์นะครับนางรองโนนดินแดงโคราชเนี่ยสุรินทร์นะครับอีสานใต้โซนนี้นะครับบนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดในลักษณะฝนฟ้าลมแรงนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันพฤหัสนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้กับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับที่สนใจในเรื่องพายุฤดูร้อนเพราะว่าหลายๆท่านก็ต้องการน้ำที่จะมาเติมนะครับน้ำที่จะมาเติมในส่วนของการเพาะปลูกนะครับก็จะได้ เพาะปลูกพืชนะครับเพราะว่าก็รอในส่วนของฝนมานานแล้วไม่ได้หลายรอบ ช่วงเดือนเมษาฝนจะเยอะกว่ามกรากุมภามีนานะเพราะฉะนั้น หลายๆท่านที่รอฝนก็น่าจะได้รับในรอบนี้นะครับ ก่อนสงกรานต์นี้น่าจะมีฝนเยอะนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นราคาพืชผลทางการเกษตรหรือว่าปุ๋ยหรือว่าการเกิดฝนว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะจะได้เตรียมการได้ขอบคุณครับ